เอาตัวยาวเลยเนี่ย เฮ้ยฟังเถอะฟังเถอะ บลอเตเวบมบมัน มันจะไปยังลองเอา ตาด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 าไปอีกจักเถื่อคือมาต้นปีมืด ไม่ไม่ เรือปิ่งเดียวเด้อ เฮ้ยเบิ่งคลิกเรียนยังขายฟังอยู่
ตาแดง
ฟังนี่ต้อง ว้า ว้า เฮ้ยดีแล้วดีแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้เฮาจีพาทุกคนไป ปักเบ็ดพี่น้องวันนี้ เฮาอยู่ที่บรรยากาศหน้าอยู่ทงทงนาลวก นาลวกน้องหง ฮู้ คักเลย อยู่จังขนาด เฮาสิไปปักเบ็ด อยู่ตามมานี่ เทียงหน้าเดี๋ยวเสียหน้าให้หน้าเบิ่ง นี่คนเทียงหน้าเด้ปุ้ยจังขนาด เฮ้ยเบิ่ง กำลังกดเหงื่อเนาะ อ่ะปลาดิปลาดิอยู่ข้างหน้าเนี่ย อ่ะ เฮ้ย
เสียง
นี่นี่คือไส้เดือนครับทุกคนครับ นี่คือ วันเขากินอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูเด้ออันนี้ว่าเขากินไปเก็บมักฟักเก็บมักขวดเลย เฮ้ยโมแมน <laughs> คือนั่นแม่นแท่นครัวซะหรอ โมแมนเนาะ นี่ อันนี้มักฟัก มักอื้อมักอื้อ สั่นกูเด้เส้นเก่าเลยนะกูเด้ เอาไป ไม่ปักกู อันนี้รังสุดท้ายเดี๋ยวเราจะใส่ รังสุดท้าย เราจะใส่ เอาบปักเขานะ ใส่สูตรอันดงไปจากกลางหุ่น ยังไง โอเคครับปุ๊บปั๊บก่อนนะเราจะวางไว้เป็นของแบบนี้ ไป แน่นอนนี่คือระวังกันรอ
มากูกูก็ตกใจหมด
ระวังกันรอย้ำเบ็ด
มันเมาแล้วนะ
ระวังกันรอย้ำเบ็ดเนาะ
เฮ้ยนี่ว่ะ มึงนี่มันต้องเฮ็ด
พอเบ็ดเราอยู่พุ่น
มึงไปมึงมากูก็เมาแล้วนะคือยำคือยำ
นี่มันนี่ลมสาวอยู่
มึงไปมึงมาเนี่ยต้องเฮ็ด
ลมสาวคนไทยอยู่ครับ เออมีแฟนอะไร
อ่า ติดลิขสิทธิ์ก่อน
อันนี้มีแฟนนะ อ๋ออันนี้ยังไล่โอ้บายบาย ช่องกูจะโดนแบนสำหรับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวฮอนรถซองฮอนรอเดี๋ยวฮอนรอ รออัน โดนจังหน่อยนะจึงจะไปย้ำเบ็ดเด็ดฮอดขนาดตอนนี้นะ
นะ
ตอนนี้เขาก็ฮอดเวลาแล้วเขาสิไปย้ำเบ็ดเนาะคนเนาะ เดี๋ยวจนนี้ย้ำพุ่นเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเด้อคน ย้ำลังแรก ลังแรก ว้า โอ้โห โอ้โหโอ้โห เอิ้งเอิ้งมันบ่เรื่องแรกเลยเห็นบ่เเอาเก่งเลยเห็นบ่ สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
อ๋อ โอ้ เบรกเสือ
แล้วเอาคนไปย้ำมาเลย
ล้างมืออยู่ละ เอาบ่บ่ได้ไปย้ำเอา แกะแกะแกะเอ้ย ประคอเป็นไงพี่น้อง
เนี่ยต้องยาวเลยต้อง
ไปตัวยาวเลยเนี่ย
อะไร
เอาต่างหมาเด้อเด้อ
กินปลาหน่อยเลยกินปลาเข็ง
ปลามันกินปลาเข็ง
มา
ปอ
ไป มาซอยหนึ่งได้สองซอยหนึ่งได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์นี่ไงสอยิงนกเดียวเลยยิงสเปดตัวเดียวเลยท้องโตเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สอง
อ๋อมันกินปลาเข็ง
ไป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 นั่น
ไปไปออกไปออก เดี๋ยวกูไปย้ำไปก่อนอะไรเขานี่มีปลาเอาสู้ อาจารย์ตู้ต่างหมาเนี่ยตัวเดียว หนึ่งในสองเลยเกินเนี่ย ยังหลังเดียวจะมาหาแตก
ฮึกอยู่ฮึกอยู่
เฮ้ยฟังเถอะฟังเถอะ
เนี่ย
เฮ้ยจังหมาเนี่ยกูเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกันไปกูดีใจเลย ปลาเข่งปลาเข่งพี่น้อง อ้าใส่สองล้างฮึกเบิดเลยเลย อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ใส่ อันนี้ก็มี อ่ะแต่ปนี้มันใส่บุญบุกมาหาเนี่ย เออเออเดียว ตรงมานะคนบอกค่อยการเด้ ไอ้กูได้สองล้านฮึกเมื่อเห็นบ่นี่แต่เก่งเลยกูเลย ว่าประมาณค่อยการมาตะแกอย่าเอ้ยบ่แม่นลงลง ทำการ มันนี่ฮะมาอย่างมันนี่คนดังเลย คนดังไหมอ่ะน้องไฟ ไปจิ้มแล้วมาตะแกเลยยานจุดแล้ว มาล้างต่อไปเนาะพี่น้องล้างต่อไป หลังนี้ต้องถือ ว้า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  ตัวไง เขาได้ก้อยอ่ะก้อย กับรูทเว้ย จัดไปไม่ต้องพูด บุกขึ้นนะแล้วนี่ ว้าว โอ้ยสิง ฮึก ฮึกแกงเสือ โอ้ หมมันน่ะนี่นะ ที่มึงของเขาหลอกย้ำให้เขาสึก เอาฮึกสามโตแล้วคนสายสามล่าฮึกสามโต มือกล่องฮึกสองโตแต่ลังเดียว ยอดยอดจัดไปไม่ต้องพูด บโลเตเบบมบมัน ไม่จะไม่เอาลองเอา แต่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 ไปยังจังเถื่อ โอ้ นิ้วยกมันเนาะ
ไปไปตั้งนะครับ
นิ้วยกนิ้ว โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ลืมซูม บ่มีบ่มีบ่มี ยังไม่อีกยังไม่อีกบ่รอแต่ประมาณพวกไง มาลองมาล้างต่อไป จมมนเดี๋ยวไปจมมนกัน ทีขาทีขาขาทีขาทีขา มาแล้วพี่น้องมันมันมัน ล้างต่อไปล้างต่อไป ล้างเนี่ยเห็นบ่ล้างเนี่ย ล้างนี่มีลายอะไร บ่รอแต่ประมาณ
รอแต่ประมาณ ผู้ฝ่ายเนี่ยมักง่าย หากเจ้าจะใต้ผู้ฝ่ายเนี่ยแต่เกือบแก้
อืมเบ็ดบ่มีคอมีแต่สื่อ ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นบ่เนี่ยเบ็ดบ่มีคออ่ะ จ่อบ่เบ็ดเนี่ยบ่มีคอ จะซื้อ โอ้โหมันก็ได้ เฮ้ยยายสลามะ เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยเขาเอิ้นเบ็ดบ่มีคอน่ะ ซื้อเอาหมดเนี่ย จ่า นี่ ใส่ไฟเลย กินเลย อืม มานี่ ไม่ยอมเอาไปได้สิ เกี่ยวกัน มันไปสร้างมันพูดอะไรยังจักเสือ น่ะ ไปสอกเขาไหมเออ มันนี่บรอแต่ประมาณเลยเนี่ย
ผมเลยหลวไป โอ้เนี่ย
บรอแต่ประมาณเนี่ย
เบิ้งยิ้มให้เกียมมาดิ
ไอ้ดักไฟยังไง
เฮ้ยเอาไฟถุ่มพร้อมนะ
ปิ้งปลาวะเออปิ้งปลาเนาะ แต่ปลาแล้วก็ปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ต้มได้ก็ได้เนาะต้มได้เนาะ ห้ามกันห้ามใส่ห้ามกันใส่ไหม ต้มเลยเด้อพี่น้องเด้อ ต้ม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 
อย่ามองดูเออเอาเสืออันเสืออัน
ต้มปลาคอใหญ่
เห็นบ่อันนั้นเต้าโลนี่เอิงมาหินเต้าโลนี่มึงสิไปป่าไหน
ใส่หัวขี้ไข่
เอามึงหินเต้าโลนั่นนี่ โอ้หนักใส่คุณ
อ่าแต่บ่ได้บ่มันก็ปึ
มังหินเต้าโลนะ
มันก็หินดีกว่า
เอามาไปอุ้มหินเต้าโลนะ
เฮ้ยเนี่ยว่าบ่ได้แล้ว
เนี่ยหมอไปหน่อย หินเต้าโลนะดิบ่ได้เลย
เอาแล้วเป็นยังจะบ่ยับอันนี้เข้ามาน่ะ
ยับมันจะหาก็ดีกว่าโอ้มึงหินเต้าโลย้อนกัน มามาดู
อ๋อมันสูงพอแล้วนะ
สูงเลย สูงอะไรสิเนี่ยขึ้นแล้วเด้
เออต้มต้มต้ม ต้มเลยพี่น้องเด้อ
อย่ามองกันวะคุณนะอย่ามองกันวะ
เออยังมาไป ต้มเด้อพี่น้องเด้อต้มเด้อ
ผมพอมวะบอกเขาเลยว่าจับไปกินว่ามึงเลย
นี่กับปลาหาปลาเบิ่งกันเนาะ ต้มปลาเป็นต้มหอม
ลูกกินข้าวกับยังเนี่ย
ยูหู ปลา
เอาไปต่อเอาไปต่อ
ปลาคอใหญ่
มึงเบิ่งเรื่องนี้เด้อบอก
วันนี้เจอกับทีมงาน
ใส่เบ็ดนั่นใส่โอ
บ่รอแต่บ่มาน เบิ่งบ่ได้บ่รอแต่บ่มานน่ะ
ใส่เบ็ดปะใส่โอ
บ่รอแต่บ่มานเนาะพี่น้อง บ่ได้จักโตเลยวันนี้นะ
มันบ่ค่อยเว้าได้
ผู้ใดเว้า นี่บ่รอแต่บ่มานเด้อนี่เด้อ
ตัวเขาเหอะ
บ่รอแต่บ่มาน เดี๋ยวนี้คือตอนจีเด้อ
กูเนี่ยบ่คอมเมนต์หรอกมึงนี่คอมเมนต์
แต่ว่าตอนเต้นบ่ได้เออแต่ว่าตอนต้มบ่ได้จีเออบ่ได้ให้
เขาว่าจีสด
จีสดๆเด้อกินสดเนาะเออเจ็บไหม
ๆเอ้ย เจ็บบ้า
เยอะซะสุดเลยเนาะเดี๋ยวจะบอกอ๋อไอ้มันก็เป็นได้กินอยู่ไอ้อันนี้นะ
เออเดี๋ยวเขาเอิ่นปลาเขาเนาะ
ดูเจอปลาเผาเนี่ยปลาเค็ง
ผู้เบาในมือบ่งามพี่น้อง
อืมจังดีกว่าเบาดิ
งามเลย
มันงามแต่มันนะ นี่บรอแต่มันนะ บ่มันแต่รอนะเนี่ย นี่บ่รอแต่มันเนี่ย มันเสียแล้ว
เขานี่งานเดี๋ยวบุ้งตายเนาะหาหน้าแหงแดกครับหาหนามแดกซ้าย
อืม โอเคมาลังสุดท้ายเนาะหมอนี่ สาลังเดียวพ่อไปต่อสาลายเพิ่นมา เฮ้ยดีแล้วดีแล้ว โอ้ต่างหวานแล้ว บรอแต่เฮเออบรอแต่มัน บรอแต่มัน เอ้ยโคตรใหญ่เลยตัวนี้นะ
โอ้
ปอเอาของมึงมาเหียบดู
คนเลย
เอ้ยโคตรเท่เลยพี่น้องเอ้ย ปอดิ นี่ดิรอบแรกนะเนี่ย
โอ้เราเรียกดิ
รอบแรกเลยเกิน
เนี่ยเอาใช่ไหมเนี่ย
มันแกนี่ยังบ่ได้ยังกบกบยังอยู่ บ่จ้า อู้มาแล้วเด้อครับเด้อว้าว เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
คือว่ามีแต่เท่านี้
ไม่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 
ลืมหายตอนกินนะเนาะเออลืมลืมหายตอนปีหมด
ไม่ไม่
เหลือปิ่งเดียวเด้อ มาเด้อว้าวเอายอดแซ่บเว้ย อู้ข้าวๆไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยยิงสิว่าแตกเลย
เด้อ
กูเนี่ยอยู่นี่
เด้อเดี๋ยวหายกูกินมาตัวหนึ่งก่อนวะ เดี๋ยวกูกูหายกินมาตัวหนึ่งก่อน
เอ้ยเป็นบ้า
เฮ้ยเบิ่งคลิกเรียนยังข่าวอยู่ปังอยู่
ตาแดงแดง
บัวช่วยบอกเขาสัตว์ผิวกันเนี่ย เหือบ่าวสาวจุกไม่เหรอปากเหม็นเนี่ย
มาช่วยช่วยช่วย
มันไม่เสียบ
บอกเลยเสร็จ
ไอ้อีอีอีสุเฮ็ดสุเฮ็ดที่ว่าสัวกันเนี่ย โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้คือว่า หมดเพียงเท่านี้เนาะ คือว่าได้ปลาสังสรรค์กันอย่างไรคือว่าบ่ได้ไลฟ์โอเค รอฟังคลิปหน้าจะไปไม่ต้องพูด